เอกนัฏพร้อมพันธ์วันนี้ต้องออกมาพูดแล้วล่ะจ้ะข่าวมันร้อนมากละเธอ
อ๋อเรื่องสสจะย้ายพรรคจากรวมไทยสร้างชาติไปอยู่ที่อื่นนะอยู่บ้านใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเลขา
พูดที่ทำเนียบเพราะว่าไปงานอุตสาหกรรมกับนายกเนี่ยอุ๊งอิ๊ง
และก็เลขาพรรครวมไทยสร้างชาติพูดเรื่อง 25 สสของพรรคจะเตรียมย้ายไปพรรคใหม่ คุณเอกนัฏบอกว่าเห็นข่าวนี้จาก TikTok ยืนยันว่าเป็นเพียงข่าวลือไม่ใช่ความจริงแน่นอนนะครับว่าวันก่อนเนี่ยนายจิรวุฒิสิงห์โตทองสสชลบุรี ของพรรคก็ออกมายืนยันแล้วและตนเองขอยืนยันอีกคนหนึ่งด้วยว่าสสทุกคนยังอยู่กับรวมไทยสร้างชาติไม่ไปไหนและยังคงเดินหน้าทำงานต่อไปซึ่งที่ผ่านมาการทำงานร่วมกับรัฐบาลก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนที่ดีทุกคนยังยึดในจุดยืนของพรรค
ค่ะ
ถามว่ายังยืนยันใช่หรือไม่ว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะยังมีพรรครวมไทยสร้างชาติ เอกนัฏบอกว่ามีแน่นอน มีแล้วมีอยู่มีต่อไปนะครับสมาชิกทุกคนจะยังอยู่ถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าขอเอาตำแหน่งเลขาธิการพรรคเป็นประกันเลยนะครับบอกว่าอยู่ที่นี่และมีความสุขไม่ไปไหนแน่นอนวันนี้พรรคหลอมรวมเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันและยังเชื่อมั่นในนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ว่าจะทำงานการเมืองต่อไปนะครับความสัมพันธ์ในพรรคเนี่ยก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมในอนาคตก็เช่นเดียวกัน แม้ตอนเลือกตั้งเราจะโดนปรามาสไม่ได้สสแต่ก็ได้มา35ที่นั่ง
ค่ะ
โดนปล่อยข่าวว่าพรรคแตกมีปัญหาตนก็มองว่าไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะปล่อยมาเป็นปีแล้วยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งหน้ายังอยู่เหมือนเดิมนะ
ค่ะวันก่อนพี่ปองเจอคุณพิมพัทราถามว่าเกิดเรื่องอะไรกันทำไมมีข่าวออกมาคุณพิมพัทราบอกว่าคือพอมันเลือกตั้งอบจเนาะ ทุกเขตน่ะมันคือสมาชิกเขตน่ะสจมันก็จะมีของประชาธิปัตย์ของเดิมเขาเนี่ยนครศรีธรรมราชเขาปูพรมก่อนที่จะมีตระกูลชัยชนะเดชเดโชขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วมันทำให้นครแตก เขตหนึ่งเนี่ยคุณเบล ก็หยุดงานการเมืองคุณวิทยาก็มาอยู่ที่
รวมไทย
รวมไทยแล้วก็พิมพัทราก็มาอยู่ที่รวมไทยใช่ไหมคะ หลายคนมาอยู่ที่รวมไทยนะคะแล้วก็ทางเขตของคุณพิมพัทราเนี่ยเป็นเขตที่แข็งมาก คุณพิมพัทราก็ทำเขตของตัวเองเอาไว้แข็งตั้งแต่สมัยคุณมาโนช ถึงพิมพัทราแล้วก็คุณพิมพัทราก็ขยายเขตไปจนกระทั่งไปทับเขตพี่ชินวร การขยายเขตนี้เองเป็นก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเนี่ยที่ไปประกบกันกับก้อนของวาริน ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ประกบกับก้อนของนายอำเภออายาสิทธิ์พลังประชารัฐแล้วก็ไปประกบก้อนของวิทยาแก้วพลาไดซึ่งยังมีฤทธิ์มีเดชอยู่ใช่ไหมแล้วก็ไปประกบก้อนเดิมกับสสอดีตสสแบลที่เขตหนึ่ง คือมีเท่าไหร่ก็มาประกบกันมารวบรวมกัน พอทั้งหมดเนี่ยจับมือกันไงพอจับมือกันหมดเลยพลังประชารัฐภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติปั้งเดียวพวกตระกูลเดชเดโชของประชาธิปัตย์ก็ล้มไงพอล้มปุ๊บเนี่ย พิมพ์พัฒนาบอกว่าวันนั้นเลยอ่ะวันที่ประกาศผลเลยเนี่ยเขาปล่อยข่าวเลยว่าปุ้ยย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย ปุ้ยไม่ไปปุ้ยยังอยู่รวมไทยสร้างชาติพี่ปองพี่เจอเมื่อวันเสาร์
อ๋อ
ผอมกรอบเลย
เออแต่กระแสคุณปุ้ยเนี่ยแรงแรงมากแรงมากเรื่อง
แรงมาก พี่เจอเนี่ยผอมดำมากเลยนะเพราะว่าอะไรวะน้ำท่วมไง
ย้ายพรรค ลงพื้นที่
แกลงไม่ได้แกวิ่งขึ้นมากรุงเทพมาหาข้าวของจำเป็นอ่ะแล้วก็กลับไปอีกแกบอกว่าเลยไปเจอกันโดยบังเอิญบอกอุ้ยทำไมผอมนี้บอกพี่น้ำท่วมหนักมากแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยมั่นใจเลยว่าเขาถูกปล่อยข่าวทำลาย
อืม อืม อืม
เขาก็ยังคงยืนยันว่าเขายังอยู่รวมไทยสร้างชาติยังคงช่วยทำพรรคและพี่ก็ไปเจอคุณเอกนัฎพร้อมพันธ์
อืม
ในอีก2 วันถัดมาพี่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณเอกนัฎบอกว่าใน TikTok พี่ไปดูดิ
พรึบ
พรึบเลยว่ามันจะมีคนของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคือแตกแล้ว
อืม
แย่แล้ว ลุงตู่ทิ้งแล้วไปแล้ว ไม่มีใครอยู่แล้ว
อืม
เหลือแต่พรรคร้างๆแล้วพี่ไปดูมีหมดเลยขณะเดียวกันก็เขาก็เลยต้องระดมคนก็มีการระดมคนมีพี่เชคอ่ะพี่เชคคนค้นคน
อืม อืม
มี ฟ้าครามกบมโน
ปาคามอืม
มีบีบี้มีใครต่อใครเนี่ยที่เป็นอินฟลูการเมืองอ่ะ TikToker ทั้งหลายรวมถึงมาริกาบุญมีตระกูลด้วย
พวก TikToker ทั้งหลายนะ อืม
ก็ต้องออกมาลุกขึ้นบอกว่ารวมไทยสร้างชาตินะเขายังเหนียวแน่นแน่นปึก อย่างแน่นปึกอาจจะมีบางคนเท่านั้นไม่ขอเอ่ยนามนะคะอันนี้พี่ปองนะ
อืม
มีบางคนไม่ขอเอ่ยนามเพราะเขาเป็นสามมิตรเก่า
อืม
เขาก็อาจจะออกไปอยู่กับสามมิตรในเวลาตอบในเวลาข้างหน้านะคะแต่หลายคนเนี่ยยังอยู่ด้วยกันปึกแล้วก็ยังอยู่กันด้วยน้ำหนึ่งใจเดียวกันทีนี้มันก็มีเรื่องนี้เพราะว่าอะไรมันมีการปล่อยข่าวเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดเหตุที่นครศรี ต่อจากนครศรีเนี่ยมันก็เกิดเหตุอีกหลายกำลังจะเกิดเหตุอีกหลายๆจังหวัดในภาคใต้
อืม
อีกหลายๆจังหวัดในภาคใต้ในอีกหลายๆจังหวัดที่รวมไทยไปบวกกับภูมิใจรวมไทยบวกกับภูมิใจรวมไทยบวกภูมิใจเป็นภูมิใจสร้างชาติอ่ะ
อืม อืม
ภูมิใจสร้างชาติเลยอ่ะพอมันเกิดภูมิใจสร้างชาติปุ๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันจะไปหรือเปล่าว่าปล่อยข่าวกันไปปล่อยข่าวปล่อยข่าวปล่อยข่าวจนในที่สุดแล้วต้องมีคนออกมาพูดพี่เชคออกมาใครแต่ใครออกมาพี่เชคนี่ออกมาเองเลยนะ
อืม อืม
ออกมาพูดเองเลย
เช็คสุทธิพงศ์อ่า
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าต้องออกมาพูดกันจริงๆว่าจริงๆแล้วเรื่องมันมาจากอะไรกันแน่
อืม
มันมาจากว่าทักษิณหมั่นไส้ภูมิใจไทยหมั่นไส้รวมไทยสร้างชาติหมั่นไส้พีรพันธ์หมั่นไส้พลังงาน
อืม อืม
ศัตรูเก่าแล้วไม่ต้องพูดถึงเลยนะวันนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นภาพเนี่ยนะแต่เห็นอย่างพี่ไหม อุ้งอิงเดินคู่กันกับเอกนัฎพร้อมพันธ์
อืม
ใช่ว่าอุ้งอิงกุมมือเนี่ยอุ้งอิงคือแบบว่า คือกุมมือแน่นเลยอ่ะ เอกนัฎเป็นใคร
กปปส
ตอนนั้นไล่ใคร
ไล่ยิ่งลักษณ์ อ่า
แล้วจนทำให้ยิ่งลักษณ์ทุกวันนี้อยู่ไหน
อยู่ดูไบต่างประเทศ
ต่างประเทศ เห็นไหมล่ะ
ก็เป็นก้อนกรวดในรองเท้านั่นหนามตามใจ แต่เอาจริงนะกระแสแบบนี้นะมันมองแบบนี้ก็ได้นะพี่ปองว่า พรรค
แล้วมันทำให้ไม่มีเลือกตั้งในกี่ปีแม่น้ำห้าสายกี่ปี62อีกมันทำให้เพื่อไทยเนี่ยซบไปเป็นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในรอบคือ9ปีเนี่ยเพื่อไทยซบไป5ปีอ่ะ
ถูก นะคือกระแสแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้คน มองนะว่า ภูมิใจไทยที่ภาคใต้จะได้ประโยชน์ นะเพราะว่า
ค่ะอืม
สสใต้จะไปไหนอ่ะตอนนี้จะมาไปเพื่อไทยก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
ภูมิใจไทยก็ละกันก็ใกล้เคียงกันเฉดสีใกล้เคียงกันอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้แหละค่ะแต่รวมไทยสร้างชาติก็ยังแน่นกันอยู่นะคะยังจับมือกันอยู่ ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซียแนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซียออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโกโดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโกเมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซียเช่นพระราชวังเครมลินจัตุรัสแดงวิหารเซนต์ซาเวียโดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียพักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมหรูระดับ5ดาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่สโนว์โมบิลในลานหิมะถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง3คืนมีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ทริปนี้สนุกสนานสะดวกสบายออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาทสอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680